นี่เล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่เลย <laughs>
杨别杨别，这是买了黄啊！
น่ารักอ่ะ
这是一顺子，这个名字呢一顺子，这是买了黄，买了黄，
อาเจียวฟันมันแข็งแรงไหม
买了绿啦。
เขากลัวฟันมันหักอ่ะ
你爸爸那搞错，
อาเจียว
你不点这不敢认，
ฟันมันหักไหมกัดอันเนี้ย
这是一顺子，这不给，
เพราะเขากลัวฟันมันหักอ่ะ
这个是买了盐，这是买了黄啊，买了黄。
ไม่ใช่อันนี้มันชนตรงนี้
เอามันเข้าไปแล้วไป
มันชน
เข้าไป เข้าไปเข้าแล้วเข้ากรงเข้ากรง
เข้ากรง
ไปเข้ากรงได้แล้วไปเข้ากรงเข้ากรง
มันขอร้องอยาก
เข้ากรง เข้ากรง
เข้าเลยเข้าไปเลย
ไป ไปไป
เข้าไป ไปนอนเลย
อืม
<laughs> ประตูพังเหรอ
ประตูพังได้ไงวะ
ประตูพังเหรอ
เกือบพัง
บ๊ายบายค่ะ น้องหมาบอกว่าบ๊ายบายค่ะ